สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง โนอาห์การ์เด้น ครับช่องที่จะพาเพื่อนๆไปมีความสุขนะครับกับการเพาะกับการชำกับการปลูกต้นไม้ครับเพื่อนๆนะครับก็เพชรเนี่ยบ้านเพชรปลูกต้นไม้หลากหลายชนิดมากเลยนะครับเพื่อนๆนะครับแต่วันนี้เนี่ยนะครับมีอยู่เรื่องหนึ่งที่เพชรจะอยากจะมาพูดแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับก็คือการปลูกนะครับเลี้ยงดูเจ้าตัว นะครับเจ้าตัว เจ้าตัวกวักมรกตด่างนะครับอ่าซึ่งตอนนี้ก็แน่นอนว่ากำลังได้รับความนิยมนะครับอ่าในหมู่แวดวงของคนเลี้ยงไม้ด่างนะครับอ่าจะพูดในส่วนของการชำใบเนาะซึ่งแน่นอนว่าจะอ่าเพชรคิดว่าตัวนี้เนี่ยนะครับจะเป็นความรู้ที่หลายๆคนเนี่ยอยากรู้เพราะว่าพอปลูกแล้วชำแล้วมันอาจจะมีปัญหาอะไรเยอะแยะมากมายสำหรับเพชรเองเนี่ยมีประสบการณ์ในส่วนนี้นะครับมาระยะหนึ่งเหมือนกันนะครับก็ไม่ได้ว่าระยะหนึ่งแล้วก็เป็นปีแล้วละเป็นปีแล้วแหละครับเนื่องจากด้วยเดิมเนี่ยเพชรก็ปลูกพวกกวักที่ไม่ได้ด่างมาก่อนแล้วก็ต่อมาชอบในกวักด่างก็ไปซื้อกวักด่างแล้วก็ตอนนี้ปลูกแล้วก็ขายนะครับกวักด่างอยู่ด้วยนะครับแต่โดยการลองนะครับการชำใบในทุกๆวิธีเนี่ยมีทั้งชำแบบยุ่งยากเรื่องมากชำแบบอบชำแบบนู่นนี่นั่นมันก็หลากหลายมาแล้วครับแล้วก็แต่ไม่เคยมีปัญหาอะไรนะก็เรียกง่ายๆไม่ได้ว่าอวดอ้างอะไรนะก็คือไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรประสบความสำเร็จทุกทุกแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการปลูกแบบการชำแบบปิดการชำแบบเปิดนะเพชรจะโฟกัสไปในส่วนของชำใบนะครับเพื่อนๆนะครับอ่านะครับแน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยมีปัญหามากเลยนะครับอ่าเกี่ยวกับการชำใบชำแล้วเน่าชำแล้วไม่งอกรากชำแล้วเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับส่วนวันนี้เนี่ยเพชรจะมาแนะนำวิธีง่ายๆเลยเพื่อนๆนะครับอ่าไม่ได้ไม่ต้องออกไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยากวุ่นวายครับวิธีที่ง่ายที่สุดจริงๆสำหรับวิธีนี้ในการชำกวักนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นชำใบชำก้านอะไรก็แล้วแต่แต่วันนี้จะเป็นการชำใบก็แล้วกันนะครับเพราะเพชรเนี่ยได้แค่ได้ลองทิ้งๆนะครับกวักมรกตไว้เดี๋ยวจะเพชรจะพาไปดูนะครับเจ้าใบกวักมรกตด่างนะครับตอนแรกเราอาจจะเลี้ยงแบบพิถีพิถันแต่จริงๆแล้วมันเป็นตัวที่ชำง่ายมากๆเพื่อนๆนะครับอ่ะวิธีของเพชรเนี่ยที่ใช้เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็คือล่าสุดเนี่ยที่เพชรบอกว่ามันง่ายมากๆก็คือเพชรตัดใบเจ้ากวักมรกตด่างมาเพื่อนๆแล้วก็เอาไปปักไว้ที่โคนไม้ของเพชรเองนะครับปักไว้ที่โคนไม้เลยแล้วก็ มันปรากฏว่าพอการสังเกตอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆมันอยู่ได้นะครับแล้วก็เพชรลองดึงนะครับลองดึงมันดึงไม่ขึ้นแสดงว่าแน่นอนมันลงรากแล้วนะครับดังนั้นเพชรเลยมองว่าจริงๆแล้วเราอาจจะให้ความใส่ใจหรือว่าสนใจเขาจนเกินไปนะครับโดยลืมไปว่าจริงๆแล้วเขาก็ชอบสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติเหมือนกันนะตามสภาพแวดล้อมที่ไม้ทั่วไปนะครับเขาอยู่ได้นะครับแล้วก็มันก็กลายเป็นแบบว่าเฮ้ยในคิดในเวลาที่ผ่านมาเราจะไปยุ่งยากทำไมให้มันเรื่องมากต้องไปนั่งอบต้องไปใช้สูตรผสมดินต้องใช้เทคนิควิธีพิเศษต้องปลูกในนู่นในนี่ในนั่นซึ่งแน่นอนอาจจะทำให้เสียเวลาแล้วก็สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายอะไรไม่รู้ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับพอเห็นเพชรเห็นแบบนี้ก็เลยอยากจะนำมาพูดนำมาแชร์กับเพื่อนๆว่าจริงๆแล้วการชำใบกวักมรกตด่างเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยเพื่อนๆง่ายซะด้วยซ้ำนะครับง่ายกว่าอะไรทุกๆสิ่งเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเพชรจะพาเพื่อนๆไปดูเลยก็แล้วกันนะครับอ่ามาดูเลยนะครับ เดี๋ยวเพชรขออันนี้ก่อน นะครับอ่าเดี๋ยวเพชรขอ ผ่อนอันนี้หน่อยนะ ต้องลดกล้องหน่อยนึงนะครับ อ่า อืมนะครับ เพชรขอลดกล้องนะเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆบางคนบอกว่าเอแล้วบอกว่าจะพาไปดูกวักมรกตแล้วทำไมพามาดูแก้วสารพัดนึกแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆเพชรไปเอาช้อนช้อนปลูกก่อน นะครับ คือที่เพชรต้องพาเพื่อนๆมาตรงนี้เพื่อนๆเพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมครับแอบพระเอกของเราอยู่นี่ครับเพื่อนๆอ่านะครับเพชรใส่ไว้มีสองใบครับอ่าใบใบนู้นน่ะเพชรเพิ่งออกมาใส่เมื่อวานนะครับพอดี ราวผ้าล้มแล้วก็ใบหลุดเพชรก็เลยเพิ่งมาเอามาใส่เนี่ยครับใบเนี้ยเป็นกวักมรกตด่างเหมือนกันนะครับเนี่ยหลังอยู่หลังใบแก้วสารพัดนึกเนี่ยนะครับอ่าแต่ใบที่เพชรชำไว้แล้วอันนี้ประมาณเดือนหนึ่งเพื่อนๆประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า วันยังไม่ถึงเดือนดีนะครับอ่าเดี๋ยวเพชรจะพาเพื่อนๆมาดูเพชรเอามาปักไว้เดิมเนี่ยนะครับจะมีอยู่สองใบเนาะจะมีอยู่สองแบบก็คือฝั่งนู้นเนี่ยจะมืดๆหน่อยเพื่อนๆเห็นแววๆไหมฮะเนี่ยที่ปลายของช้อนช้อนปลูกเนี่ยนะครับอันนี้นะจะเป็นกวักมรกตดำครับเพื่อนๆแล้วก็อันนี้จะเป็นกวักมรกตด่างนะครับเนี่ย อันเนี้ยจะเป็นกวักมรกตด่างเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูว่าคือปลูกง่ายๆมากเป็นอะไรที่ง่ายมากเพื่อนๆแล้วก็เราดูแลบำรุงเจ้าแก้วสารพัดนึกของเราไปนะครับก็แล้วก็เขาก็จะได้รับผลประโยชน์ของเขาก็คือเขามีรากแล้วเขาก็จะแน่นอนนะครับอาศัยอาหารจากแก้วสารพัดนึกเลยนะครับเดี๋ยวเพชรจะมาพามาดูกันว่า มันเป็นยังไงบ้างคือเนี่ยเพชรดึงเนี่ยเพื่อนๆก็ถือว่าหน่วงๆนะคือมันไม่ขึ้นเนี่ยเพื่อนๆนะครับแสดงว่ารากของมันงอกแต่ไม่รู้ว่าจะงอก สั้นหรือยาวมาดูเลยครับตอนนี้แดดก็เริ่มออกแล้วด้วย เพชรก็ไม่อยากทำแรงนะเพื่อนๆเพราะว่าเจ้าต้นแก้วสารพัดนึกของเพชรเนี่ยเขาออกหน่อเยอะมากนะครับแล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวรากเขาจะกระทบกระเทือน อู้เพื่อนๆแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเพชรเพชรจะให้ดูนะแล้วเดี๋ยวเพชรเอาตัวนี้ขึ้นด้วย อุ้ย อันนี้เยอะกว่า อันนี้เยอะกว่า อ้าวนึกว่าเยอะ พระเจ้า อ่ามาดูกันครับเพื่อนๆ อ่านี่ครับเพื่อนๆนะครับเฮ้ย มันสุดๆอ่ะเพื่อนๆนะครับอันนี้ไม่ถึงเดือนเองนะเพื่อนๆนะครับประมาณยี่สิบ ยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าวันเพื่อนๆดูดิ นะครับ อืมประมาณเพชรปลูกประมาณวันที่สองวันที่สามอ่ะเพื่อนๆนะครับอ่าของเดือนกันยาเนี่ยนะครับเอามาเอามาปลูกเอามาปักไว้เนี่ยนะครับอ่า เนี่ยทดลองดูนะครับก็ เพื่อนๆดูนะ นะครับ เนี่ยเพชรปักทั้งกิ่งเลย ดู ตุ้มของเขานะครับรากหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมีหกรากอะเพื่อนๆนะครับตุ้มก็ใหญ่ใช้ได้นะอันนี้ใบไม่ค่อยใบของเขาจะไม่ค่อยใหญ่นะเพื่อนๆนะครับ อ่าก็ประมาณสองเหรียญสิบได้มั้งก็เลยแบบดูอันเล็กๆนะพอดูผ่านกล้องแต่แน่นอนว่ารากเขาเยอะมากนะครับเนี่ย แล้วก็หัวก็ค่อนข้างใหญ่นะถ้าถือว่ากับปลาใบไซส์ขนาดนี้นะครับ อ่า นะครับ อ่าแล้วก็อันนี้จะเป็นกวัก คู่กวักดำคู่ไม่ไม่ไม่ใช่ดำด่างนะเพื่อนๆ <laughs> อันนี้ดำปกตินะครับอ่าเป็นกวักดำเลยนะครับอ่าเห็นไหมเพื่อนๆดูดิเขา ดูค่อนข้างสมบูรณ์นะครับไข่ของเขาก็ใหญ่ด้วยนะ เนี่ย นะครับอ่าไข่ก็ถือว่าบางทีอ่ะเพชรมองนะเพื่อนๆนะครับที่เพชรปลูกในแก้วนะที่เพชรปลูกแบบอบนะอันนี้ยังใหญ่กว่าซะอีกอ่ะไข่ของเขาเนี่ยแล้วก็รากเยอะด้วยนะครับในในระยะเวลาที่เท่ากันนะถ้าเทียบเท่าระยะเวลาที่เท่ากันเนี่ยเพชรว่าอันนี้ค่อนข้างที่จะโตไวกว่านะแล้วก็รากงอกเร็วแล้วก็ไข่ของเขาเนี่ยโตกว่าด้วยนะครับเพราะเพชรเนี่ยลองมาทุกวิธีแล้วเพื่อนๆนะครับเราในสายปลูกเพราะเพชรเนี่ยชำกวักมรกตขายอยู่ด้วยนะครับอ่าแล้วก็ถือว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ก็คือถ้าสมมุติเราเอาไปอบเพื่อนๆคือมันเยอะมากอะนะครับเพชรเคยลงคลิปให้ดูเพื่อนๆลองกลับไปดูก็ได้นะครับขั้นตอนกระบวนการวัสดุสิ้นเปลืองนู่นนี่นั่นเยอะนะครับอ่าเสียเวลาเวลาด้วยแต่ถ้าอย่างนี้แค่ตัดมาแล้วเพื่อนๆจิ้มลงไปจบเลย เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ โอ้โห นะครับก็ถือว่า เพชรมองนะเพื่อนๆนะครับถ้าให้เพชรเปรียบเทียบการปลูกนะเพชรว่าดีกว่านะนะครับดีกว่ามากๆเลยอันนี้นะครับอ่าดู โอเคนะครับอ่านะครับเพชรว่าหวังว่าคลิปนี้นะครับคงเป็นประโยชน์เนาะต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับในการที่จะเอาไปใช้นะครับอ่าแล้วก็แน่นอนเพชรเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ได้มีเวลาถึงขนาดนั้นนะบางคนมองอาจจะเฮ้ยมันมันเรื่องมากวุ่นวายอ่ะถ้าจะต้องไปปลูกด้วยการอบหรือว่าใช้วิธีพิถีพิถันนะเพชรก็แนะนำวิธีนี้อีกวิธีหนึ่งนะเพื่อนๆนะครับง่ายแล้วก็สะดวกแล้วก็ไม่ไม่ต้องกลัวมันจะเน่าด้วยเพื่อนๆนะครับอ่าถ้าเราอบนู่นนี่นั่นถ้าอบไม่เป็นเนี่ยอาจจะเน่าอีกด้วยซ้ำนะครับอ่าแต่ถ้าลองวิธีนี้เหมือนวิธีของเพชรนะเพชรมองว่ามันใช้ธรรมชาติในการเลี้ยงดูเขานะครับเขาก็จะโตเร็วด้วยอันนี้เพชรรดน้ำทุกวันเลยเพื่อนๆโดนแดดโดนฝนอะไรตามปกติแล้วก็ดูนะครับเขาโตไวมากเดี๋ยวอันนี้เพชรก็จะจุ่มไว้ที่เดิมนี่แหละนะครับอ่ารอดูให้เขาแตกหน่อแตกกิ่งเลยนะครับก็ไม่ได้เอาไปไหนโอเคสำหรับคลิปนี้เพชรก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆนะครับยังไงถ้าชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับสำหรับการทำคลิปใหม่ๆของเพชรในโอกาสหน้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย